สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Verse Pro ครับวันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาเจาะลึกรถกระบะรุ่นที่หลายคนรอคอยมากที่สุดในปีนี้ นั่นก็คือ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้ล้ำกว่าเดิมทั้งดีไซน์ ภายในสมรรถนะรวมไปถึงเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับสูง เราจะพาไปดูแบบเต็มๆเหมือนคุณยืนอยู่ข้างรถจริง ๆ เลยครับทั้งภายนอกภายในการขับขี่และราคาที่คาดว่าจะวางจำหน่ายในไทยแบบละเอียดครบถ้วน พร้อมความรู้สึกในมุมผู้ใช้จริงว่าคุ้มค่าไหมสำหรับปี สองพันยี่สิบหก เอาละครับ ไปเริ่มกันเลย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ที่ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้ Toyota ให้ความรู้สึกแข็งแรง ดุดันและล้ำสมัยกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา เส้นสายตัวรถถูกออกแบบใหม่หมดเน้นกล้ามเนื้อแบบทรงสี่เหลี่ยมใหญ่ ให้ภาพลักษณ์กระบะที่พร้อมลุยเหมือนรถออฟโรดระดับพรีเมียม ด้านหน้ามากับกระจังหน้าแบบใหม่ทรงเหลี่ยมใหญ่ ไฟหน้าเลดแบบคมกริบพร้อม Daytime Running Light ที่บางเฉียบให้ความรู้สึกเหมือนรถอเมริกันทรงใหญ่ผสมดีไซน์ญี่ปุ่นที่เนียบและดุดันในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าออกแบบให้มีมุมไต่สูงขึ้นเพื่อรองรับการลุยเต็มระบบ และช่องดักอากาศถูกขยายเพื่อให้ระบบระบายความร้อนทำงานได้ดีขึ้น โดยเฉพาะรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเจเนเรชันใหม่ของปี สองพันยี่สิบหก ด้านข้างตัวรถมาพร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่ยื่นออกมาเล็กน้อย ให้ภาพลักษณ์แข็งแรงคล้ายรถกระบะในอเมริกา ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยยางเป็นแบบ All Terrain ที่ทำให้ขับได้ทั้งถนนดำและเส้นทางโหด ส่วนด้านหลังไฟท้ายเลดยาวแบบใหม่เน้นความพรีเมียมมากขึ้นฝาท้ายมีโช้คผ่อนแรงเปิดปิดนิ่มขึ้น และกันชนท้ายที่แข็งแรงกว่าเดิมสำหรับการบรรทุกหนักหรือการขึ้นลงของผู้โดยสาร ทุกส่วนถูกออกแบบให้เป็นกระบะที่ใช้งานได้จริงแต่ยังดูเท่และทันสมัยมากกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ต่อกันที่ภายในของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นจุดที่ Toyota ให้ความสำคัญเพิ่มขึ้นมาก รุ่นใหม่มีคอนโซลหน้าแบบเดียวกับรถ เอส ยู วี ระดับสูงบรรยากาศภายในดูหรูขึ้นทันทีที่เปิดประตูเข้าไป วัสดุถูกอัปเกรดจากเดิมอย่างชัดเจน ใช้หนังนุ่มและพลาสติกคุณภาพสูงพวงมาลัยทรงใหม่ที่จับถนัดมือพร้อมปุ่มควบคุมเต็มรูปแบบหน้าจอกลางขนาดใหญ่ประมาณ สิบสอง นิ้วแบบลอยตัวรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย จอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบ สามารถปรับธีมและแสดงข้อมูลสำคัญ เช่นอัตราสิ้นเปลืองโหมดขับเคลื่อนการทำงานของระบบช่วยเหลือการขับขี่ และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อได้อย่างละเอียด เบาะนั่งนุ่มขึ้นนั่งสบายแม้ขับทางไกลรุ่นปีนี้มีระบบปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งในรุ่นสูงสุด พร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อน พื้นที่ผู้โดยสารแถวหลังมีความกว้างกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด เบาะหลังถูกออกแบบให้โค้งรับหลังมากขึ้น ทำให้ผู้โดยสารนั่งสบายขึ้นระบบเสียงลำโพงแบบใหม่ที่ให้พลังเสียงชัดเจนและแน่นขึ้นสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงในรถ นอกจากนี้ระบบภายในยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี รอบคันช่องแอร์ผู้โดยสารหลังและระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ สอง โซน ซึ่งเป็นออปชันที่หลายคนรอคอยใน Hilux รุ่นใหม่ พูดถึงสมรรถนะ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ต้องบอกเลยว่าปีนี้เป็นก้าวกระโดดของ Toyota อย่างแท้จริง รุ่นเครื่องยนต์ดีเซลใหม่ขนาด สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ ปรับปรุงใหม่ให้แรงม้าประมาณ สองร้อยสิบถึงสองร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร ขับสนุกขึ้นมากทั้งในเมืองและนอกเมือง นอกจากนี้ยังมีรุ่นเครื่องยนต์ใหม่แบบไฮบริดดีเซลที่เน้นความแรงและความประหยัดเชื้อเพลิงสำหรับตลาดเอเชีย ช่วยให้การออกตัวดีขึ้นเร่งแซงเร็วขึ้น และมีความประหยัดมากขึ้นประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากรุ่นก่อนอีกทั้งระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดเป็นรุ่นใหม่ที่เนียนและเปลี่ยนเกียร์นุ่มกว่าเดิม สำหรับการขับลุย Hilux สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี Generation ใหม่มีโหมดลุยหลายรูปแบบเช่นโคลนหิมะทรายโขดหินระบบบล็อกเฟืองท้ายและระบบช่วยลงทางลาดชันที่ทำงานแม่นยำขึ้น ช่วงล่างมีการปรับใหม่เน้นความนิ่มในเมือง แต่ยังคงความแข็งแรงเมื่อลุยนอกถนน ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดมีมาให้แบบครบเช่น ระบบเบรกอัตโนมัติ เตือนออกนอกเลนบวกพวงมาลัยช่วยประคอง ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาแบบคมชัด ซึ่งช่วยให้ขับในเมืองง่ายขึ้นและปลอดภัยกว่ารุ่นก่อนมาก และสุดท้ายคือเรื่องราคา Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยราคาที่คาดการณ์จากข้อมูลล่าสุดและแนวโน้มของตลาด คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ ขีด รุ่นเริ่มต้น สองจุดสี่ ลิตรราคา เจ็ดแสนสองหมื่น ถึง แปดแสนสองหมื่น บาท รุ่นกลาง สองจุดแปด ลิตรราคา เก้าแสน ถึง หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท รุ่นขับ สี่ สี่คูณสี่ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสน ถึง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท รุ่นท็อปสุด จี อาร์ Sport หรือ Premium อาจอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสน ถึง หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท ราคานี้ยังไม่ใช่ทางการแต่คาดการณ์จากตลาดไทยและการเพิ่มอุปกรณ์ที่มากขึ้น ทำให้ราคาขยับขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ถามว่าคุ้มไหม ถ้าคุณเป็นสายลุยหรือใช้รถทำงานระยะยาว Hilux สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากเพราะได้ทั้งความทนทานเทคโนโลยีใหม่ห้องโดยสารพรีเมียมขึ้นเยอะและความปลอดภัยที่อัปเกรดแบบจัดเต็ม สรุปคือ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก เป็นกระบะที่ Toyota ตั้งใจทำให้ ครบที่สุด ตั้งแต่ดีไซน์ใหม่ล้ำสมัยห้องโดยสารที่หรูเหมือน เอส ยู วี ชั้นดีสมรรถนะที่ดีขึ้นทั้งความแรงและความประหยัด และราคาที่สมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่ได้ ถ้าคุณมองหากระบะที่ใช้ได้ทั้งงานและทริปลุย คันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆของปี สองพันยี่สิบหก อย่างแน่นอน